Delete my tattoo อะ
Yeah.
กูดปูอะวันนี้ผมจะถ่ายพรีเซนเตอร์ไงไอเราก็แบบไม่รู้ว่าวันนี้ไงเจ๊ปูแกเข้าห้องจับเนี้ยถูเงี้ยโอ้โ
Yeah.
แล้วนี่ยังแดงอยู่เลยนะ
ห โอ้โหผมจะบอกว่าวันนี้คือไอ้ที่เราจะกบ tattoo ไม่ได้กบรอยแดงเจ๊ปูแกนั่งเงี้ย
เก่งมากเก่งมาก
จริงว่าเนี่ยพี่ปู
ถูจริงดิถามช่างแต่งหน้าดิออกหมดอะคือไอ้ที่ผมแบบเล่า
ก็ไปทำโดยไม่ปรึกษา
ผมข้ามมาทั้งวันว่ามันลบออกยากหมดเลย
พี่ อันนี้เขาทนุถนอมของของเขานะ
อะเดี๋ยวค่อยติดใหม่
อันนี้เขาทนุถนอมนะค่อยๆถูนะ
เอาไปทิ้งให้หมดเลย
พี่ปูทำไงคะ
โอ้โหแล้วคอเป็นนี่เลยนึกว่าโดน <laughs> อะไรอย่างถูจนออกหมดเลยก่อนถ่ายงานแค่แป๊บเดียวแต่ก็ดีก็ออกเลยนะครับผมลูกกระเดือกก็แทบจะออกไปด้วย
แต่พอหลังจากเราบิ๊กแมทปุ๊บเราก็จะกระชับความสัมพันธ์ไง
ไม่เราก็นัดเวลาบิ๊กแมตช์ใหม่
เป็นเรื่องปกติ
แล้วก็ เป็นเรื่องปกติใช่
มันคือสีสัน
ไม่แต่นึกไม่ออกมันเป็นยังไงครับหมายถึงว่าแบบพูดกันยังไงครับ
พูดได้ผมหลังกล้องอะพูดได้ผมจะบอกให้หลังกล้องถ่ายเบสดิคุยเรื่องว่าล่ะผมก็มีภาษาของผมคือพูดง่ายๆให้เข้าใจกันอยู่ใช่
ได้เหรอ
ดีดีดี
ยังไงยังไงเวลาทะเลาะกันชอบพูดว่าไงกัน แล้วคุยกันรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่อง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 เวลาบิ๊กแมตช์รู้เรื่องแบ็คบิ๊กแมตช์หรือ PK ใหญ่ระหว่างผมกับเขาคุยกันรู้เรื่องพี่
เป็นยังไงลองตัวอย่างได้ไหม
เป็นยังไง and you เนี่ยบิ๊กแมตช์ก็จะคุยก็ยกตัวอย่างเราก็จะยกตัวอย่างเรื่องที่แบบ you แบบ ไม่ถ่ายไปเลยไม่ก็คือนั่นแหละน่ารักน่ารักเป็นบิ๊กแมตช์ที่น่ารักน่ารักส่วนปูก็คือกลุ่มขมับ
พี่ปูรับผมทุกคู่นะรู้ยัง
เออ
พี่
ดีแล้ว
รับจบรับจบ
ปูอะ โรงพยาบาลใกล้แล้วค่ะ
รับจบทุกคู่
มาพี่พีทเราให้พี่พีทขายของหน่อย
อ่ะพี่พีขาย
พี ท one follow alone ขาย
เออ
หนูจะไปเอาวันนี้
ของ sell very
มา
พี่พีขายเก่งเดี๋ยวนี้
good ปา you and me นี่เลยพีทนี่ number one เลย
ทุกคน
อ่า
หนีไปหมดแล้วจริงปะเนี่ย ก็
พี่พีสู้ๆนะ
โอเคโอเคโอเคเรามีโปรใช่ไหมวันนี้ครับ
พี่ขายเก่งอยู่แล้ว วันนี้มีโปรค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะขอดูโปรน้ำหอมวันนี้หน่อย
อย่าให้เบสไปขายโปรนะ
พี่พีทพูดเริ่ม
ได้ครับ
คนละโปรเราแนะนำกลิ่นก่อนไหมบางคนเข้ามา
เอาแนะนำกลิ่นก็จริงๆน้ำหอมปุยนุ่นเนาะ
ขายตัว
ผมกับบุ๋มก็เป็นพรีเซนเตอร์
อ่า
จริงๆตอนนี้ก็ผ่านมา3เดือนละ3เดือนได้ ใช่ครับก็เป็นพรีเซนเตอร์มา 3 เดือนน้ำหอมปุยนุ่น
ชื่อแบรนด์อะไรคะพี่พีท
พี่พีทบอกเพิ่งบอกไปเมื่อกี้
ครับเป็น body mist เอาก็บอก
พี่เบสเพิ่งบอกจริง
body mist นะครับ body mist ก็
ยำ
body mist คืออะไรมันไม่เชิงน้ำหอมขนาดนั้นแต่ว่ากลิ่นมันจะเบากว่าน้ำหอมครับแล้วก็
กามินอยู่ พีทอร่อย
จริงๆเนี่ยมันฉีดไปที่ผิวได้เลยคือข้อดีคือมันฉีดลงผิวได้เลยแล้วมันบำรุงผิวด้วย ทีนี้ตัวกลิ่นเนี่ยมันมี4กลิ่นหนูมีกลิ่นอะไรบ้างคะ
อ่ะสำหรับคนที่ชอบกลิ่นที่มีความน่ารักน่ารักซนๆใช่ไหมคะแนะนำตัวนี้เลยค่ะตัวนี้คือ Cheerful Night เนอะจะเป็นกลิ่นหอมแบบน่ารักซนๆนะใครชอบแบบนี้ก็เอาได้เลยหรือว่าจะเป็นตัวนี้ตัวของ Charming Bright นะคะ Charming Bright จะเป็นกลิ่นหอมสะอาดสะอาดแล้วก็ใช้ได้แบบว่าผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวของ Butter ใช่ไหม Butterfly นะคะตัวนี้จะหอมแบบเซ็กซี่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็ สุดท้ายคือสีนี้สีชมพูนะคะ
Butterfly Magic Dream
Passion Sweet อันนี้ก็จะแบบหอมน่ารักน่ารักเป็นสาวแบบ
อันนี้กามินชอบ
ใช
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้ง่มิ้งอย่างนี้เลย ก็คือจริงๆแล้วอะแนะนำให้เอาครบเซตแบบนี้ไปเลยจบทีเดียว เพราะว่าใช้ได้นานด้วยแล้วก็ฉีดได้ทั้งตัวทั้งผ่มฉีดได้หมดเลย
ใช
ใช่จริงๆอาบน้ำเสร็จก็ฉีดได้เลยฉีดไปที่ตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวนะต
วรรณภา
คิว
บอกให้เขาพูดเร็วด้วยไหมแน็กลองสอนให้เขาพูดเร็วหน่อย
ขา
ได้ไม่เอาดิบุคลิกเขาดีอยู่แล้วให้พูดเลยไหม
มันนานมันช้า
เหรอ
ให้เขาขายของแบบเร็วกว่านี้
เร็ว พี่ๆแค่เร่ง speed ตัวเองเลย 1 2 3นั่นแหละพี่
อ่ะเริ่ม
โอเคราคาครับราคา
ราคาตอนนี้นะคะถ้า1ขวดนะคะเหลือ284จาก299
โอเคจาก 299เหลือ 284นะครับแล้วก็ถ้า4ขวดจาก999เหลือ974นะวันนี้แล้วมีคูปอง
แล้วก็มีโปร เพื่อนๆคะอย่าลืมไปกด
ครับคูปองด้วย
คูปองของ TikTok ด้วยนะคะ
คูปองลดจาก TikTok